สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็เป็นอ่าเป็นเส้นทางเส้นทางลับนะครับผมเส้นทางลับ แต่ว่าบาง ท่านก็อาจจะว่าไม่ลับก็ได้นะครับผม ครับอ่าคลิปนี้นะครับอ่าผมก็จะ อ่ากล่าวถึงเส้นทางเส้นทางลับที่ว่ากล่าวไปทาง ทางในนะครับผมทางในก็คือทางในนี้หมายถึงว่า อ่าเป็นเส้นทางที่ว่าข้ามป้อมตำรวจนะครับผม ป้อมตำรวจนะครับผมก็คือ จะไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งของ ของปอมนะครับผมครับก็ ถ้าว่าฐานตั้งเกตเอ็นนะครับผมก็จะมี อ่าหน้าถนนนะครับผมก็จะมีร้านก้ายานะครับผม ก้ายาก็เข้ามาในซอยเลยครับผม พอเข้ามาในซอยนะครับซอยนี้มันเป็นสามแยกนะครับผมมันจะทะลุไปหลังตลาดนะครับผมหลังตลาดนาที่ทองนะครับผมถ้าไปทางนี้ ครับนี่คือตลาดนาที่ทองนะครับผม ก็แต่ว่าทานที่ว่าข้าวมาจากอ่าซอยนี้นะครับผมก็นี่ครับ ให้ขับตรงไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ ก็ถ้าผมรู้ว่าผมข้ามมาจากนู่นนะครับผม ก็ขับตรงไปเลยนะครับผม ครับเมื่อถึงตรงนี้นะผมก็จะเจอต้นมะขามนะครับผม อ่าหลายหลายท่านคนพื้นที่เรียกว่าแยกต้นขามนะครับผม ครับ ก็ให้เลี้ยวขวานะครับผมนะครับเลี้ยวขวา ครับ ขวาก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ จากต้นมะขามนั้นนะครับเมื่อกี้นะครับผม เมื่อกี้ก็ประมาณสัก อ่าสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรได้นะครับผม ก็จะพบทางแยกอีกครั้งนะครับผม ก็ให้เลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับผมเลี้ยวขวาไม่ใช่เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวขวาตามนี้นะครับผม ครับ แต่ว่าท่านมาดูก็จะพบสวนลำไยนะครับ ครับครับ ครับมันเป็นเส้นทางเข้า สวนยางนะครับผมแต่ว่า ก็ เทคอนกรีตเลยนะครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นถนนแดงเลยนะครับ ครับก่อนจะมาพบสามแยกอีกครั้งครับผม ครับ เลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวซ้าย ครับ ก็ครับไปตามทางโค้งนะครับผม ครับไปเรื่อยๆนะผมตามโค้ง ครับก็จะมาพบสามแยกอีกครั้งนะครับผมสามแยก ครับ ให้เลี้ยวขวาอีกทีนะครับผม ครับก็ใกล้ๆจะถึงถนนใหญ่แล้วครับผม ตรงนี้นะครับบริเวณแถวนี้ก็จะเป็นเขต ป่าไม้สงวนนะครับผม นะครับ ก็จะออกถนนใหญ่เลยครับ ก็จะ ข้ามป้อมนะครับผมข้ามป้อมตำรวจไปนะ บริเวณนี้เรียกว่ากวนจะต่อนะครับผม ท่านก็จะสามารถกลับถนนใหญ่ ได้เลยครับผม นี่นะครับผม ก็ ประมาณนี้นะผมใช้เวลา อ่าครับตั้งแต่ว่าเริ่มจนถึงนี่ประมาณแปดนาทีครับผมออกถนนใหญ่ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ